ไม่มีโต๊ะให้หลวงพ่อนั่งเลย
เดี๋ยว ฮะ
ไม่มีโต๊ะเลย
อ๋อ ฮะ อ๋อหวัดดีลูก โอ้ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตามแม่ครับไม่รู้ครับ
อ๋อต้องถามแม่ดูใช่อ๋อ
สี่สิบกว่าแล้วค่ะหลวงพ่อ สี่สิบแปดแล้วค่ะ
สิบกว่า ลูกชายใช่ไหม
ค่ะ แล้วอยู่สองคนเนี่ย
ประสาท
ประสาทไม่ทำงานเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายื
อ ม
มีตังค์กินขนมเลย
แม่เก็บผักเนี่ยมีรายได้อย่างนั้นนะหลวงพ่อ
ฮะ ไม่มีตังค์กินหนมไม่กินหนมก็กินกินผักไว้ก่อนลูก
ไม่มีอะไรกินเลยที่บ้าน
ไม่มีอะไรกินเลยอ่า
นะ
เดี๋ยวก่อน อ่าเดี๋ยวคุยกันตรงนี้หน่อย
หลวงพ่อเอาแล้วโต๊ะ
มาตรงไหนดี
ได้หลวงพ่อนั่งได้ครับ
นั่งได้
เนี่ย
หาให้ปูเลยแม่
เออ
หลวงพ่อนั่งตรงนี้เลยค่ะ
ยายนั่งที่เดิมตรงนี้นั่น
เเขานั่นแหละ
ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาย เนี่ยตรงนี้
อ่า
นั่งลงไม่ต้องพูดพูดมาก
เอา เออ
พูดมากทั้งวัน
เอา ที่จะนั่งตรงไหนยังไม่หาตำแหน่งยากเหลือเกิน
นี่ไงโต๊ะนั่งตรง
ทำหลังเปก็ได้
ฮะ
นั้นนะคะไม่
ครับแล้วก็ให้ ให้ยายนั่งที่เดิม
เอาเอา เอา
ไม่
นี่ไปไม่ต้องแล้วหลังเปดีแล้วไปหลังเป
ให้ยายยายมาที่เดิมยายนั่งที่เดิมก็ได้ครับยาย
เอาโยมยายนั่งนี่ได้ไหม
ยายนั่งที่เดิมครับ
ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
นั่งที่เดิมไม่ไม่ครับนั่งที่เดิมครับ
ที่เดิมยายก็หนูก็กลับ
เอา
นั่งใกล้ๆหลวงพ่อเลยเหรอคะ
เอาเปเดี๋ยวจะได้ได้ยินเสียง
จ้า
มัดมัดเจ้เปมัดเจ้
เอาเปออกก็ได้เอาเปออก
เออ เออแกะง่ายไหม
เออ
อ๋อง่ายง่ายนี่เอง เช็คเสียงนิดนึงว่ามี เออ ขยับเข้ามา
ขยับเลยครับขยับ
โยมอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับลูกชายค่ะ
ลูกชายคนเมื่อกี้นะ
ค่ะ
เป็นประสาทเหรอ
ประสาทไม่ค่อยดี
ประสาทไม่ค่อยดี
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเนี่ยดูจักรยานในยางแบนสองข้างเขาก็ไปทั้งวันที่ไปเดี๋ยวก็กลับ ไปเก็บของเก่าเนี่ย
ไอ้นี่ขึ้นจังหวัดไหนเนี่ย
ปทุมค่ะหนองเสือ
หนองเสือ
ค่ะ
ใกล้สระบุรีเนาะ
ค่ะ
เพราะมันใกล้ๆหนองแคนะ
หนองแคสระบุรีหินกอง
อยู่มาที่นี่นานยัง
ก็ยี่สิบแปดปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สามีตายไปสิบกว่าปี
สามีตาย
จ้ะเสียไปแล้วค่ะ
เป็นไรตาย
ก็โดนรถชนแล้วรถเขาก็ไม่รับผิดชอบแล้วตอนหลังแกก็มาเป็นอัมพฤกษ์แล้วแกก็เสีย ตายตรงเนี้ย
แต่โยมมีลูกกี่คน
ห้าคนพึ่งไม่ได้เลยหลวงพ่อ
ห้าคนเลย
กระตันกระเตนไปทางนี้ก็พิการทางนี้ก็พิการทางนี้เป็นไทรอยด์ไอ้นี่เป็นระบบหายใจไม่คล่องทำอะไรกินก็ไม่ได้เหนื่อยคนโน้นก็เป็นไทรอยด์มีพิษก็ไม่ได้ทำงานสามีก็ทิ้งมีลูกสองคน ก็อาศัยลูกกินกัน
คนนี้ก็ประสาทสามแล้วอีกสองคนไปไหน
เว้น เขาก็อยู่กรุงเทพเขาก็ไปของเขาอย่างนั้นเขาไม่มารบกวนเราก็ไม่มีจะให้เขาหรอก
แล้วเขาส่งไหม
ไม่ส่งเลย ไม่ให้เลย
เออ
มีแต่มาก็แม่ขอตังค่ารถถ้าเรามีก็ให้ไปลูกอะนะคะหลวงพ่อ
อ้าว
ทุกคนอะเป็นแม่ต้องให้ลูกทุกคนเลย ลูกมาไม่มีแม่หนูไม่มีตังมาเลยเนี่ยมาหาแม่
โอ้ ไม่มีตังมาหาแม่ และตอนมีทำไมจึงไม่มา
ไม่มาค่ะหลวงพ่อนั่งถึงที่นี่ถามดูได้แถวนี้เขารู้เลยเดี๋ยวลูกมึงก็มาแล้วนั่งแท็กซี่มามาทีห้าร้อยหลวงพ่อ
นั่งแท็กซี่
จ้ะ
มาขอเงินแม่
ไม่ใช่มาขอมาเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ขอค่ารถให้ค่ารถเขากลับไป
มาเที่ยว แล้วโยมมีให้เหรอ
ก็บางครั้งก็มีนะบางพอเงินคนแก่ออกพอเราจะเก็บได้ไว้กินมั่งลูกก็มาไม่เหลือเลยหลวงพ่อบอกกง
กี่ร้อยคนแก่
เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อย
ค่ะ บางทีร้านค้านี่มากกว่า
นะ
ร้านค้ามากกว่าเพราะเราต้องเชื่อเขาอะพอเงินออกทีเราก็ไปจ่ายเขาอย่างเงี้ย เนี่ยถามดูได้ร้านนางชะม้อยอะ
แล้วไป ไปติดเขาเหรอ
ค่ะ
แล้วจ่ายหมดหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ยังค้างเขาเท่าไหร่
โอ้โหหลายพันเลยค่ะ
แล้วทำไมเขาจึงให้ค้าง
ให้เพราะว่าเขาสงสารหนูฉันน่ะทำงานอยู่กับเขาแต่ก่อนนี้ทำงานเป็นแม่บ้านล้างชามฝาดบ้านถูบ้านแต่นี่ลูกชายเป็นประสาทไปด่าเขาสามีเขาก็เลยไม่ให้เข้าไม่ให้ให้มันเข้าเขาก็อยากให้ฉันทำเพราะว่าฉันทำมาตั้งสิบกว่าปีแล้วอยู่กับเขาอ่ะ
อ๋อ แล้วตอนแล้วตอนนี้ยังไปเซ็นเขาอยู่
สิบ จ้ะ ก็เขาก็ให้นะ แต่ก็มีบัตรไอ้เนี่ยสามสิบอ่ะพอถึงบัตรสามสิบปั๊บก็ให้เขาปรากฏเอา
บัตรสามสิบคืออะไร
ไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้บัตรประชารัฐน่ะ
อ๋อชาลัด
จ้ะสามร้อยอ่ะ
สามร้อย
จ้ะ ก็ให้เขากดเอาตอนนี้เขาไปหนี้ฉันนะบอกกงเลยสี่พันฝ่า
ใครเป็นหนี้ใคร
เขาติดหนู
เขาติดโยม
จ้ะ
ร้านค้าติดโยมเหรอ
จ้ะ
ทำไมติดโยมได้อะ
เพราะว่าเราต้องไปเชื่อเขาไง ไปเอาของเขามากินอย่างเงี้ย
เราไปเอาของเขามากิน
จ้ะ
แล้วทำไมถึงเขาติดเรา
อ๋อพูดกลับกันนะ <laughs> พูดกลับกัน
อ๋อโยมติดเขา
จ้ะ
โอ้นึกว่าไปเอาของเขามาแล้วเขาติดเราอีกเจริญแล้วนะ
ไม่พูดกลับกันไงร้านค้าเขาก็พูดแบบเนี้ย เขาบอกยายหนูไม่ได้ติดยายนะยายติดหนู <laughs> เขาดีมากเลยอ่ะ เขาสงสาร
แล้วเขาให้ limit เท่าไหร่
จ้ะ
เขาให้สูงสุดเท่าไหร่ที่เป็นหนี้เขา
หูไม่ค่อยดี
เขาให้สูงสุดเท่าไหร่ที่ไปจ่ายเป็นหนี้เขาเนี่ยเขาให้ติดเท่าไหร่
ก็ไม่สูงแล้วค่ะก็หยุดพักเลยอายเขาเกรงใจเขาอ่ะ
อ๋อ
เขาก็เป็นแม่ค้าเขาก็หากินฝากเขาจะได้บาทสองบาทเงี้ยลำบากนะหลวงพ่อ คนเชื่อเขาเยอะเลยอ่ะติดเยอะมากเลยเห็นเห็นเลย บานเลย หลายเจ้ามากเลยหลวงพ่อ
เออโดยโดยเฉพาะเจ้าเดียวก็โยมก็
จ้ะ สี่พันสี่พันฝ่า
หลายพัน สี่พันกว่า
จ้ะแต่ไปหักไอ้นี่ทีละสามร้อยอ่ะเดือนหนึ่งก็หักทีหนึ่ง
บัตรประชารัฐสามร้อย
จ้ะ บางครั้งเราไม่มีเราก็ต้องเอาไปเอามากินอีก
อ่า
ก็อยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็คาราคาตังกันอยู่อย่างนั้นเนี่ย
แล้วทีนี้ไม่มีแล้วลูกจะมาเอายังไงเมื่อกี้พูดถึง
ไม่ ไม่มากันแล้วหลายปีเป็นหลายปีแล้วไม่มาเลย ตั้งแต่พ่อเขาเสียน่ะสิบสิบเอ็ดปี
แล้ว มีรายรับทางอื่นไหม
ฉันนะคะหลวงพ่อเห็นผักไหมคะน่ะน่ะฉันก็สวนด็อกเตอร์อ่ะเขาเอาที่ผักที่เขาคัดทิ้งเขาก็เอามาทิ้งนะ
อ่า
ฉันก็ไปเก็บเก็บมาแล้วก็ล้างก็มีคนเขามาซื้อบ้างที่สิบบาทยี่สิบบาทต่อคนหนึ่งคนที่เขารู้จักกันนะหลวงพ่อ เพราะผักเขาดีอ่ะ
ไหนนี่กินไปดูสิ เผื่อจะมาจะซื้อบ้าง
เออหลวงพ่อ เขาผ่าไง
เผื่อ ลูกลูกศิษย์มาบางทีชอบประหยัดก็มีบางคนชอบซื้อของถูก ของแพงยังไม่ซื้อซื้อของถูก
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยหลวงพ่อ
คุณภาพไม่เกี่ยง <laughs> ไหน
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างนี้ขายอะไรบ้างอ่ะ
เพราะว่านี่อย่างนี้เขาก็เอาไปแกงส้มไง
นี่นี่หัวไชเท้าใช่ไหม
จ้ะเขาผ่าเพราะว่า
อ๋อ ผ่าผ่ามาแล้ว
เขาตกเกรดแล้วไงเขาไม่เอาแล้วเขาก็ผ่าแล้วเขาต้องให้ผ่าผ่าเป็นของเสีย
และนี้แครอท
จ้ะอันนี้ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวและนี้
ข้าวโพดอ่อนค่ะ
ครับผม แล้วขายเท่าไหร่เนี่ย
<laughs>
ขายปกติขายเท่าไหร่ในถ้าขาย
อ๋อก็แล้วแต่ใส่เป็นถุงก็ถุงละสิบบาทสิบบาทจ้ะ
และและนี่ได้ ได้สักสักเท่าไหร่สักสัก
ก็สามสิบกว่าบาทคนกันเองอย่างเงี้ยเขาก็เจาะบางคนก็ไม่มีหลวงพ่อ
หมด หมด หมดนี้ก็สามสิบกว่าบาท
ค่ะ
เดี๋ยวบางคนไหนอีกที่จะไม่มี
คน
จนก็โยมอีกเหรอ
เขาก็ไม่จนนะเขาก็มาซื้อเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์นะก็แบ่งกันกินไปหลวงพ่อเราก็จนน่ะเขาก็จนก็ต้องแบ่งกันจะไปเอาแพงก็ไม่ไหวของเราเก็บมา จริง
ฟังดูน่าซื้ออย่างของเก็บมาไม่ใช่เก็บจากสวนเก็บจากใครมาเนี่ย
เก็บจากสวนนี่ไง
อย่าบอกว่าเก็บจากถังขยะมานะ
เพราะ ไม่โสไม่ได้โอ้ฉันขายมายี่แปดปีแล้วหลวงพ่อ
<laughs> เออ
เนี่ยยี่แปดปีแล้วเก็บมาเต็มเต็มเลยสวนด็อกเตอร์เนี่ย
ฮะ
ของดีอยู่เลยนะเธอก็ทิ้ง
เห็นไหม
ถ้าของไม่ดีเขาก็ไม่มาซื้อหรอกหลวงพ่อเพราะฉันทำสะอาด
แล้วนี่เดี๋ยวใครมาซื้อนี่
ก็ คน
เมื่อไหร่จะมาซื้อ
เย็นจ้ะ
เดี๋ยวจะมารอถึงเย็นแล้วกัน
ห้าโมงอ่ะ
ฮะ
ห้าโมงเย็นเพราะบางทีเขาเนี่ยเขาแกงส้มใส่นี่ใส่นี่แล้วก็ใส่แครอทแล้วเขาก็มาขายถุงละสิบบาทแกงส้มแล้วนะ
เหรอ
นั่นเนี่ยพวกฉันก็ซื้อเขากินอีกอะถุงละสิบบาท
อ๋อโยมขายดิบ แล้วก็พอสุกมาโยมก็ซื้อกลับไป
จ้ะเขาก็มาขายไปทั่วแล้วหลวงพ่อ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยยี่แปดยี่เก้าปีแล้วทำมา
แล้ววันแล้วตอนนี้มีมีเงินเท่าไหร่มีทุนเท่าไหร่
งั้น ที่ไหนคะ
ที่นี่
ที่ตัวมีตังอยู่ นั่นอยู่นะยี่ยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาท
นายอยู่ในกระเป๋านายยี่สิบเจ็ดบาท
และแล้วอยู่ที่ธนาคารเท่าไหร่
ไม่มีเลยหลวงพ่อ
ฮะ
ไม่มีสักบาทเดียว
เหรอ
นายอยู่ในนั้นในยี่สิบเจ็ดบาทจะไปลองน้ำพอดี
เหรอ อ๋อจะเอาขวดน้ำไปรองน้ำ
ค่ะ ลองหมดเนี่ยก็ได้สองบาท
อ๋อน้ำไปซื้อกินมาสองบาท
จ้ะเขากดมีที่กดจ้ะ
เอาใครจะซื้อผักบ้าง
บางบางครั้งเขาหวงนะด็อกเตอร์เขาหวงก็ไม่ให้เก็บหรอก
ฮะ อ๋อ อืม
เขากลัวว่าแต่ก่อนนี้มีคนงานเอาเอาของเขาไปขายตอนนี้เขาเขาแพ็คถุงถุงนี่เขาหวงมากเลย
ก็ธรรมดาของ
เขาหวงชื่อเสียงเขามา
ใช่
เอาเขาชื่อเขาไปขายอย่างเงี้ย
ใช่ เขาก็ต้อง
เขาก็เลยไม่อยากให้เก็บ
อืมจะเสียคุณภาพ
แต่ของเขาอ่ะ มันปลอดสารพิษไงถ้าไม่ปลอดสารพิษเขาก็ส่งห้างไม่ได้ เขาก็ไม่อยากให้ฉันเก็บ
สามสิบบาทใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวจะมาซื้อ ซื้อ แล้วให้ ให้ไอ้เจ๊แป้ไป ทำน้ำพริกกินกัน
ใส่ถุง
อ่าไหนใส่ถุงอยู่ไหนใส่ถุงใส่ถุง อันนี้แล้วนั้นยังมีอะไรอีกนะน้ำน้ำเต้าอีกนะเอามาจากไหนน้ำเต้า
ไม่มีแล้วค่ะก็มีเนี่ยนี่ก็เก็บเอามาก็ไว้กินน่ะไว้ผัดบ้างต้มบ้าง
อ๋อไม่มีแล้ว ฟักทองนั่นเหรออ่าอ่าอ่าไว้
มีนิดเดียว
ไว้เดี๋ยว
นะแต่ขยะในหมู่บ้านนะ
ดูสภาพบ้านนะเห็นเอ้ย ลูกกับประสาทสิ
ไหนถ่ายหน้าหน่อยเลย
ถามว่าอายุเท่าไหร่ก็บอกจะจะต้องถามแม่ดูอายุเท่าไหร่มึงก็มึงอายุฝากแม่ไว้ <laughs> อ่า อ่า
ถ่ายเอาไว้แล้วมาคุยกับหลวงพ่อว่า
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องมาคุยนั่งนั่นแหละไม่ต้องมาคุยไม่คุย
ไม่ต้องมาคุย
ไม่คุยด้วย
หลวงพ่อบอกไม่ต้องคุย
อืม คุยกับแม่พอละ อืม โอ้โหสามสิบบาทเองเหรอเนี่ยหมดนี้
จะให้มากก็นั่งก็ได้หลวงพ่อ
อ่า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 
ข้าวโลยี่ห้าบาทซื้อข้าวไปโล
เอาวางนี่ก็ได้เดี๋ยวเอาเอาเอาวางมาเลยไม่เอาแล้วเอามานั่งนี่มานั่งนี่ อืม แล้ว เป็นหนี้เขาอยู่สี่พันกว่า
สี่พันสี่พัน
สี่พันเท่าไหร่
สี่พันหกกับสี่พันเจ็ดก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อสี่พันหกสิบเจ็ด
จ้ะ
แล้วเคยไปจ่ายหนี้เขาหมดยัง
ทุกที่ถ้าวันนั้นเคยได้เงินไอเนี่ยเงินที่เขาให้เนี่ยนะที่ทางหลวงเขาให้เนี่ยพอเขาให้มาก็ใช้หนี้หมดไปทิ้งแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เอาใหม่อีก ก็อยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวสมมติได้มาเจ็ดร้อยต้องทำอะไรสมมติถ้าได้มาเจ็ดร้อยปุ๊บ
เจ็ดร้อยร้านค้าเลย
จ่ายหมดเลย
ก็ไม่หมดแล้วก็เหลือไว้กินมั่งร้อยครึ่งร้อยเพราะเราจ่ายไปหมดปั๊บเนี่ยแล้วก็ต้องเอาข้าวมาสักสามโลสี่โลโลตั้งยี่ห้าหลวงพ่อข้าวแพงมากเลย ลูกชายกินวันสามเวลา โลแทบไม่พอเลยอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำไงก็หาไปกินไปอย่างเงี้ยตายไปเมื่อไหร่ก็เรียกว่าหมดเวรหมดกรรมกันไป
อืม
อยู่สู้เวรสู้กรรม
อืมคำนี้ฟังดูธรรมชาติดี ตายไปเมื่อไหร่ก็หมดเวรหมดกรรม
หมดกรรมจริงหลวงพ่ออยู่นี่เท่ากับใช้เวรเขาอ่ะ เราไปทำอะไรเขาไว้เขาใครเขาก็มา
แล้วถ้าโยมตายแล้วลูกทำไงเนี่ย
ก็แล้วแต่อีกอ่ะก็แล้วแต่เวรแต่กรรมอีกอ่ะเขาก็ต้องดูแลตัวกันเอง เขาตายแล้วอ่ะหลวงพ่อจะทำไงได้อ่ะ
ใช่ แต่ตายแล้วลุกลุกขึ้นมาเลี้ยงก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว โทรหลวงพ่อเช้ามาแปดโมงนี่ฉันต้องนี่หุงข้าวเตาฟืนนะหุงข้าวเสร็จแล้วก็บางทีก็แม่ค้าเนี่ยที่เขาซื้อผักไปอ่ะเขาก็เอาแกงมาขายนี่ฉันยังซื้อไว้ถุงหนึ่งยี่สิบ แล้วก็ทอดไข่ ก็เนี่ยเช้าเขากินไปแล้วกลางวันอีกมื้อหนึ่งกระมังใหญ่ๆอ่ะแค่เนี้ยเต็มกระมังอ่ะหลวงพ่อ
เราจะมาถามโยมก่อน ชีวิตที่เหลืออยู่ตรงนี้ อะไรคือความหวังที่โยมหวัง
ความหวังเหรอ โอ้ไม่ได้หวังอะไรเลยหลวงพ่อ หวังว่าให้อยู่รอดไปวันๆก็พอแล้วไม่เคยคิดว่าเอ้ยจะร่ำรวยอะไรก็มันไม่หวังไม่ได้แล้วอ่ะหลวงพ่อเราอายุป่านนี้แล้วหมดสิทธิ์แล้ว ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย นอกจากความตายแค่นั้นเนี่ย
ความตายนะ
ไม่มีสิทธิ์จะ อะไรก็ไม่ต้องหวังเลยหมดสิทธิ์เลยหลวงพ่อ
ใช่
หวังอย่างเดียวว่าเลี้ยงลูกให้รอดไปก่อนถ้าเราตายก็หมดเวรค่ะ
ความ
ฉันไปเขาก็มีเวรต่อมีเวรมีกรรมต่อเพราะเขายังไม่หมดเวรก็ยังไม่ไป โอ้ยหลวงพ่อรู้ไหมเขาโดนรถชนน่ะ ฉันทรมานมาปีฝ่า เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเขาเอาหลังกระแทกเนี่ย ไอ้กล้องที่เขาจับไว้นะกล้องหน้ารถน่ะ ใครๆแถวคลองห้าเนี่ยสกัดห้าเขาว่าตายไปแล้วไม่ตายไม่รอด
กระ กระเด็นอัดเลย
ไม่ตายทรมานเดินไม่ได้ปีฝ่าหลวงพ่อฉันต้องมานั่งขอโทษแล้วเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว อายุก็แก่แล้วคนเขาว่าต้องมาทรมานเลี้ยงลูกอีกโอ้โห ปีเต็มๆเลยเนี่ยเขาพอพอจะเดินได้เนี่ย แต่ก่อนเดินไม่ได้ปีนึงพอ
แล้วประสาทเป็นเมื่อไหร่
จ้ะ
เป็นประสาทเมื่อไหร่
โอ้ประสาทนี่เป็นมา
ก่อนรถชนนะ
ไม่ต้องก่อนเขาเป็นมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ทำไมถึงเป็นนะ
ก็ ความความเป็นหนุ่มเป็นคึกขนองอ่ะนี่โดนตีหลวงพ่อ
อ๋อโดนเขาตี
หัวเนี่ยถ้าก็เรียกว่าสิบเอ็ดแผลและอีกตรงกลางนี่มันแบะไป ฉันอยู่กรุงเทพเลยนะโรงพยาบาลประภาเวชนะไม่รับเลย สี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกไล่ไปที่อื่นเลยสู้ไม่ได้เพราะตะบมันแบะอะ สู้ไม่ได้แล้วก็ตั้งอันนั้นเขาก็เป็นมาเรื่อยหมอก็บอกอย่ากินนะเหล้านะไม่ให้กินเขาก็กินพอกินเหล้าแล้วจะเป็นประสาทเขาก็แอบกิน
ทุกวันนี้ยังกินอยู่
บางครั้งเราก็ไม่รู้นะเขาออกไปข้างนอกนะหลวงพ่อพี่เพื่อนมาเรียกเอ้ยไอ้นัทไปข้างนอกกันเอาเขาก็ไปเงี้ยฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ว่าเขาไม่ได้มีเงินนอกจากเพื่อนให้กิน
ไม่มีไม่มีบาทก็ไม่มีติดตัว ไม่มีเลย แค่กดน้ำบาทยังไม่มีเลย บางครั้งยังต้องไปขอเขาเลยฉันน่ะขอตังค์สักบาทกดน้ำไม่มีจริงๆอ่ะ แย่จริงเลย ไม่รู้จะทำไงสภาพ ก็ต้องยอมรับไปว่าเราเกิดมาจนพ่อแม่ก็ยากจนแม่ฉันอายุเก้าสิบเอ็ดเนี่ย
แม่ยังอยู่เหรอ
อยู่จ้ะ
อยู่ไหน
อยู่ของเก้า
แล้วอยู่กับใคร
อยู่กับลูกชายเขา
อ๋อมีลูกชายดูอยู่เนี่ย
เขาดูแลตัวเขาเองได้เขาแข็งแรงแม่ฉัน เขาเดินไปไหนมาไหนได้แล้วมาตอนหลังเดินไม่ได้ แกล้มล้มแล้ว ตะโพกนี่กระดูกกระหลุดสองข้างเลยแล้ว
เอาตอนนี้สมมติถ้า ให้โยมมีความหวังโยมหวังอะไรตอนนี้ หรือว่าปรารถนาอะไรหรืออยากได้อะไรตอนนี้เอาที่มันใกล้ๆตัว
ก็อยากได้ให้มีกินไปวันๆนะหลวงพ่อไม่รู้จะทำไงแล้วบอกกงเลย แค่มีกินไปไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาก็พอนะก็แค่นั้นหวังแค่นี้เนี่ยไม่อยากให้ใครเขามาแช่งมาด่าเราว่ากินของเขาแล้วไม่มีให้แค่นี้แน่ฉันน่ะ
อืม งั้นต้องมารีบจ่ายหนี้แล้ว
จ้ะ ไม่รู้จะทำไงก็รอหวังความหวังเนี่ยเขาว่าจะให้คนละหมื่นเนี่ย <laughs> พอความหวังคือเนี่ย ที่ว่าจะให้ทอกคนละหมื่นก็เก่าก็แม่ค้าเขาก็พูดว่ายายถ้ายายได้หมื่นฉันก็บอกเออเดี๋ยวฉันจะใช้หนี้ปั๊บน้าอ้อมให้หมดเลยไม่ให้ติดเลยสักบาทเดียว ขอให้ได้ภาวนายกมือไหว้หลวงพ่อ
เอาอย่างนี้ ของโยมตอนนี้โยมก็รู้ว่าชีวิตที่อยู่ไปก็ไม่มีอะไรนอกจาก
ไม่
รอคำว่าตายใช่ไหม
จ้ะ
ที่จะปลดเปลื้อง
ปลด
ถูกไหม
ปลดความทุกข์ไป
อืมแต่ว่าอาตมายังมี เหตุผลใหม่ให้โยมว่าก่อนจะตายถ้าโยมได้ฟังธรรมะ ได้มีการสวดมนต์นะอย่างน้อยมีบุญบารมีเพิ่มขึ้นด้วย
หลวงพ่อฉันบอกตรงๆนะ
อืม อืม
ฉันเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ก็ยากจนหนังสือก็ไม่ได้เรียน
อืม
ไม่รู้หนังสือแล้วนอนกลางคืนก็แค่นะโมสามจบ
อืม
แล้วก็กราบหมอนแล้วก็นอนเท่านั้นเนี่ย
ได้พุทโธเป็นไหม
ก็อรหังสัมมาสัมพุทโธแค่นั้นเนี่ยแล้วก็สามจบ
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่างน้อยก็คือให้คำว่าฟังธรรมะพอแล้ว ฟังให้เกิดความเข้าใจฟังให้เกิดความสงบฟังให้เกิดความเลื่อมใสฟังให้เกิดความศรัทธาฟังให้เกิดกุศลเอาแค่นี้พอดีกว่าที่รอคำว่าตาย นะอย่างน้อยให้ฟังธรรมนะ
ค่ะ
กับหัดนึกหัดนอนนั่งกำหนด พุทโธอย่างเงี้ยนั่งเงี้ยหัดพุทโธ กำหนดพุทโธเนี่ย แล้วจะดีขึ้นชีวิต
จ้ะ
เดี๋ยวงี้จะมาช่วยให้โยมไป สามหมื่น
ผมหวัง
ให้โยมสามหมื่นแล้วเดี๋ยวสามหมื่นนี้จะไปจ่ายหนี้ไหม
โอ้
จ่ายไหม
หลวงพ่อจะมาให้อะไรตั้งสามหมื่น
อืม
หนี้สินเขาก็ต้องให้เขานะแล้วกินของเขา
นั่นแหละถ้าได้สามหมื่นจะจะไปจ่ายไหม
จ่ายเลยค่ะ
จ่ายเลยไหม
ค่ะ
พอได้เสร็จเดี๋ยวรีบเดินมาเลยไหม
ค่ะ
เดี๋ยวใช้สามหมื่นไว้ใช้
ตาม
จ้ะ
หวังแค่หมื่นหนึ่ง
ไอ้หมื่นหนึ่งเอาไว้เรื่องอนาคตแต่วันนี้โยมได้สามหมื่นก่อนนะเป็นการโปรดญาติโยมก่อน ลูกกับประสาทตัวเองก็ไม่มีรายรับรอแค่เจ็ดร้อย
ไม่มีเลย แย่เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงหลวงพ่อก็นั่งทำไปก็
เมื่อกี้โยมค้างเขาเท่าไหร่นะเท่าไหร่
สี่พันหกร้อยยี่สิบสองบาท
โอ้โหแม่นใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเอาข้าวมาให้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยเอาเอามา เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอามา เตรียมไว้สิบลูกแล้วกับข้าวปลากระป๋องมายี่สิบกระป๋อง เอาเงินมาสามหมื่นนะให้ไป เก็บไว้
กราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะท่านเจ้าคุณให้คุณป้าค่ะเอาไว้ใช้จ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะหลวงพ่อ
อืม
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะ
อืม
พ่อขอให้หลวงพ่อนะ
อืม
ไม่เคยปลื้มใจอย่างนี้เลยหลวงพ่อ
อ่าปลื้มใจร้องไห้หรือเสียใจ <laughs> ปลื้มใจร้องไห้
เสียใจว่าเกิดมาจนเลย
อ๋อ ปลื้มใจเลยร้องไห้ ก็ไม่แต่เสียใจร้องไห้นี่ปลื้มใจร้องไห้ นึกว่าจะมาไปทำอะไรโยมให้ร้องไห้ เดี๋ยวเป็นบาปกรรมธรรมา
ไม่แล้วแล้วแล้วฉันจะไม่มีหนี้มีสินอย่างอีกอย่างอื่นเหรอคะที่เอามาให้เนี่ย
อ๋อไม่มี นี่เป็นเรื่องเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นะ
ค่ะ
อาตมาเงินทองมุตมาจะไปไหนตายอาตมาก็ไปไม่ได้อาตมามาช่วยเหลือชีวิตคนยากคนจน
ฉันก็บอกลูกนะฉันตายก็เอาไปไม่ได้เพราะว่าทำหลวงพ่อฉันทุกวันนี้ทำ
อืม
ชาวพนักกิจไว้กลัวลูกจะลำบาก เดี๋ยวมาร้อยหนึ่งเดี๋ยวมาห้าสิบก็ต้องหาให้เขาก็อดเอาต้องอดทุกวันเลยเนี่ยบางวันก็ไม่มีอะไรจะกิน ต้องหาเงินให้เขาก่อนเพราะว่าอบตเขามาเก็บนะค่าชาวพนักกิจฉันลงไว้ไงลงไว้ร้อยหนึ่งเพราะว่าตายก็ได้สี่หมื่นกว่าบาทก็ เอาไว้ทำศพลูกจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนอย่างเงี้ย
อืม
ก็ทำอย่างนี้ทุกทุกคนเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรอันนี้เก็บไว้นะเดี๋ยวมีข้าวมีกับข้าวแต่ทีนี้ที่ที่จะให้โยมทำก็คือ
ค่ะ
ฟื้นฟูชีวิต คือให้จิตใจเรามีธรรมะ
ค่ะ
คำสอนของพระเจ้า ล้วนมีประโยชน์ให้กับ ชีวิตก่อนที่โยมจะคำว่า ตาย
ค่ะ
เพราะตายแล้วมันไม่ได้สร้างบารมีแล้ว นะสร้างก็สร้างตอนเป็นๆนี่นะอันนี้นะเปิดปั๊บเนี่ย
ค่ะ หลวงพ่อบอกคงมีก็ไปใส่บาตรที่นึกถึงแฟนก็ไปใส่สักทีวันพระเราไม่มีอ่ะเราจะกินยังไม่มีแล้วพระก็บอกว่าโยมไม่มีกินยายโยมจะมาใส่บาตรทำไม บอกว่าเราก็ทำไปนะคนตายไปจะได้กินมั้งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ก็บอกพระอะไรก็เพราะฉันจนเนี่ยฉันจึงต้องทำ คนมีเขาเขายังกลัวจนเลยเขายังสร้างบุญบารมีไอ้ที่เรายิ่งไม่มีเรายิ่งต้องต้องทำ
หลวงพ่ออยู่วัดไหนคะเนี่ย
ไม่มี วัดพระพุทธแสงธรรมสระบุรีเป็นเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุตพระราชวัชรญาณรังสี เอาฟังนี้ก่อนนะ เนี่ย ต่อไปฟังธรรมเลขสามเนี่ยฟัง ฟังไปเรื่อยๆเสียบไฟ แล้วก็ชาร์จไปในตัว พอชาร์จเสร็จเนี่ยเสียบไปหนึ่งคืนเดี๋ยวถ่านเต็มเองแล้วก็ต่อไปก็ถอดปลั๊กมาฟังพอถ่านอ่อนก็เสียบใหม่นี่ใช้ได้สองแบบเสียบไฟ
ค่ะ
นะ
ทำในแนว
เก็บไว้ไปจ่ายหนี้ใช่ไหม
การปฏิบัติ
ค่ะ
เบาแล้วล่ะ
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ การสำรวม
เอา วิทยุเก็บไว้แบมือเนี่ยขุมทรัพย์แบมือ เนี่ยสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตก่อนตายของโยมคือฟังธรรมะ
ค่ะ
โยมจะได้รู้ ว่าทำไม ว่าเราต้องเกิดมา เพราะเรายังไม่หมดกิเลส
อันนี้อะไรคะ
เกิด อันนี้เป็นรีโมท เวลาอยากจะฟังพอเปิดเนี่ยปุ๊บ เนี่ยถ้ากดเลขหนึ่งก็เป็นสวดมนต์เช้าเลขสองก็สวดมนต์เย็น พอจากนั้นเลขสาม
เดินตา
เทศ ถ้าโยมไม่กดเลื่อนเดี๋ยวมันก็ไปหมุนไปเอง มีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงในนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยในนี้ไม่ต้องไปดึงนะปล่อยไปเลย
ค่ะ
เนี่ยเวลาใช้ก็เสียบปลั๊กเท่านั้นแหละแล้วก็ชาร์จไปในตัว
ค่ะ
อันนี้ของการรีโมทโทรทัศน์ที่เขาใช้ ถ้ากดหลักสิบก็กดหนึ่งศูนย์ถึงเก้าเก้าหลักร้อยก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงสามแปดเจ็ด
นี่ไม่มีเพลงใช่ไหมคะ
ไม่มีเพลง
มีไหมคะ
อ่าไม่มีเพลง
ไม่ใช่ลูกชายเดี๋ยวเกิดแม่ยืมฟังเพลงหน่อยพ่อเขาชอบฟังเพลงเอาไปฟังเพลงไง
บอกบอกไม่มีวิทยุนี้ ไม่มีเพลงมีแต่ธรรมะอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นี่ นี่พุทโธ หัดพุทโธ นั่งพุทโธเดินพุทโธ
อ๋อ
เออ มีก็ไม่ให้ฟังนะเพลงบอกไม่มี เอารับแบมือ เอออ่านไม่ออกก็ดูรูปไป
อ่านไม่เป็นเลย
หัดพุทโธแล้วกันนะ
จ้ะ
จะมาไปแล้ว
พุทโธพุทโธ
แล้วแล้วลูกชายอ่านสื่อออกไหม
ออกค่ะ
ออกอันนั้นไม่ให้ใบคู่มือแต่มันรู้เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปเปิดช่องเพลงได้ <laughs> มันเปิดเพลงได้
เปิดได้
เปิดวิทยุได้
เก่ง บางครั้งก็ทำสมองดีบางครั้งก็เลว ถนนนี่ใครจะเดินไม่ได้เลยนะ ถือไม้ไว้อันนึงคอยตีเขาไอ้เราก็กลัวว่าไปทำเขาแล้วเรา
เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวก็ตีคืน
ไอ้ตัวเต็งติดคุกไว้ไอ้เราที่ลำบากเพราะว่าเขาว่าสงสารเขาเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาจะต้องมาโดนตีโดนอะไรเงี้ย
เวรกรรมเนาะ
ลำบาก
เวรกรรมอ้าวสุดท้ายจะจบแล้วโยม หนึ่งนาที ก็ฟังธรรมะโยมก็เห็นว่าสัตว์โลกล้วน
หลวงพ่อใครแนะนำมาคะเนี่ย
เป็นไปตามกรรม ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังธรรมะก่อน สัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรมนะคนเราทำยังไงมา ก็ได้รับผลของแต่ละคน อย่างโยมมีลูกตั้งหลายคนแต่ก็ไม่ได้พึ่ง
นั่นน่ะ
ลูกป่วยบ้างลูกเจ็บบ้างลูกยากจนบ้าง ก็เป็นเหตุ แล้วก็เราก็มาแก่อีก เงินทองก็ไม่มี ก็ต้องไปเซ็นร้านเขาสี่พันกว่าบาทแต่ดีว่าร้านเขายังใจดีนะ
ใจดีมาก
ที่ยังให้ดอกก็ไม่คิด ต้นทุนลงไป เดี๋ยวไปรีบใช้คืนเขานะเพราะวันไม่มีจริงเขาก็ยังให้เราอยู่นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปสมควรเวลานะญาติโยม ข้าวสิบลูกเอามาเลย กับข้าว เอาไหนดูที่ถ่ายดู เออ อย่าให้เด็กเห็นนะนะเก็บเงินไว้อย่าเห็น ไม่ต้องรู้นะ อย่าให้เขารู้ ไปออกไป ไปบอกไป เดินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เดินได้นานนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยอืม
ขี่จักรยานครับ
นี่ สักเยอะเลยนี่
ไม่เยอะครับ
เหรอเข็มแทงเข้าไหม
แค่แค่นี้ครับ
เออ เห็นได้ข่าวชอบอาละวาดคนเหรอ
เปล่าครับ
อย่าไปอาละวาดไม่ดีนะ
มันแดดร้อนครับ
ฮะ
แดดร้อนเป็นครับ
อ๋อถ้าแดดร้อนเป็น
ถ้าออกไปแดดร้อนเป็นถ้าไม่ร้อนไม่เป็นครับ
อืม
แม่กันไหนเอาแม่เหรอ
อ๋อ
ของข้าวหน่อย
ก็ดูมีแต่รูปสัตว์ทั้งนั้นเลยมันซึมซับ พลังงานไปในตัวมีเสือมีสิงโตมีแรด
ฉันกลัวว่าเดี๋ยวใช้นี่คราวหลังฉันไม่มีไม่ยาวเลย
อ้าว ไป
ครับเพราะ
อ่าผักอาตมาไม่ได้เอานะเอาไว้โยงขายไว้จะได้เอาเอาใครเอามาอีก
ค่ะ
เอาสู่สองคนเยอะมาเดี๋ยวกินไม่หมดแล้ว เนาะพอแผงก็สี่สิบกว่าลูกแล้วนี่
แผงสามสิบลูก
สามสิบลูก เอารองเท้าเอาเบอร์สี่ไปให้เลยไป เบอร์สี่ ใส่เบอร์สี่พอแล้ว ไม่ต้องเกะเอาไปเลยเอาไปให้เลย เออส่งกับข้าวข้าว โยมก็ดูนะชีวิตคน ชีวิตใครที่ยังเลือกได้ก็อย่าไปทุกข์มากนะ เรื่องเล็กน้อยๆก็อย่าไปทำให้มันทุกข์เยอะแยะนะโยมนะชีวิตจริงมันยังมีอะไรอีกเยอะ นะเอาไว้นี่ดูบ้านเขาอยู่ลูกกับประสาท นะ เงินก็ไม่มีแล้ว งานก็ทำไม่ได้แล้ว ได้หกร้อยเองเจ็ดร้อย อ่า เป็นหนี้สินเขาอีก อ่า นี่น้ำก็ต้องไปกดบาทสองบาทใส่ขวดไว้เนี่ย ก็เตรียมขวดน้ำ เอาไป ไม่ไรวางนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเอาเองวาง เดี๋ยวก็ต้องวางขาย สมควรเวลาเจริญพร